เรารู้แล้วเว้ยเธอว่าเราสองคนไม่มีเยื่อใยต่อกัน โอเคนะ อย่าเสียเวลากับเราเลยนะหมอกุ๊กเขารออยู่ไปหาเขาไป
พูดอะไรเนี่ย
ชอบหมอกุ๊กไม่ใช่เหรอ ฮะ มันดีแล้วเว้ยเธอ ที่เธอเดินทิ้งเราไปเมื่อหกปีก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องเมื่อหกปีก่อน
เกี่ยวที่มันเกี่ยวมากด้วย ถ้าเธอไม่เดินทิ้งเราไปเมื่อตอนหกปีก่อนเว้ยเรา
นาย มันไม่เกี่ยวอะไรกับคืนนั้นเลย ต่อให้คืนนั้นเราไม่ได้เลิกกัน หลังจากนั้นต่อไปเราก็เลิกกันอยู่ดี
ไม่จริงอ่ะ
เราสองคนได้เคยลองแล้ว เราแต่งงานกัน โดยไม่สนใจอะไรเลย ไม่สนใจว่านายจะเรียนจบหรือยัง ไม่สนใจว่าฉันมีเงินมากน้อยแค่ไหน ไม่สนใจคำคัดค้านของใครทั้งนั้น วันนั้นนายยังรักฉันมากกว่าตอนนี้ด้วยซ้ำเรายังไปด้วยกันไม่รอดเลย
เธอแต่ตอนนี้กับตอนนั้นมันไม่เหมือนกันไงเธอ
เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันถูกไหม
เธอมีคนรักแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
เธอรักไอ้หมอกุ๊กนั่นใช่ไหม
ไม่ใช่ อย่าดูถูกกันแบบนี้ได้ปะ ความรักของเรามันก็คือเรื่องของเราสองคน คนอื่นไม่ได้มีอิทธิพลในการตัดสินใจของฉันขนาดนั้น อย่าทำให้เรื่องมันต้องจบแบบเดิมเลย